นี่แหละครับผม
ไอ้ตัวน้อยมาหรอ
งานปูนครับ มัน
บอกเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่น
บ่มีเวลาครับเลิกว่าเป็นเวลาครับนี่ <laughs> พอได้ขึ้นแล้วก็ ต้องเฮ็ดให้มันแล้วครับผมต้องปาดหน้าปั้นหน้าแต่งหน้าให้ครับผม คืองานปูน นี่นะครับเปิดไฟเลยครับผม เปิดไฟใส่เลย <laughs> เออครับพี่น้อง
โอ้ยก็มาสูบไปมันแตกเนาะ
เปิดไฟปั้นหน้าเลยครับแต่งหน้า
โอ้บ้านบ่ได้เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เรา
ไปว่าบ้านกี่เราคือจะเขาว่าเดี๋ยวนี้
อืม
ส่วนเราขาวเฮ็ดกำแพงที่ละดอก
ภูมิใจเธอแกเอ้ย
ทีมงานคุณภาพครับผม
แก
ผู้ใดสนใจสร้างบ้านก็ติดต่อมาได้ครับผม
ภูมิใจเธอว่า ภูมิใจเธอว่าโอ้
ช่วงโควิดนี่บ่ไปไสดอกอยู่แต่บ้านน่ะเฮ็ดงาน
บ้านที่เราแม่งฉาบปูนงามกว่าบ้าน
นี่มันบ่มีหยังเฮ็ดเฮ็ดเนาะเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดบ้านนี่แหละ
บ่กี่เรา
บ้านของกับว่าตามนี้ไม่ได้
เปิดไฟเฮ็ดรถครับนี่ครับพี่น้องเอ่อ <laughs> นี่ครับ เปิดไฟเฮ็ด งานปูนไม่ปีไม่มีเวลาเนาะงานเล็ก
ฮะ
งานปูนนี่บ่มีเวลาเนาะ
บ่บ่
เออ
กันว่าได้เฮ็ดก็คือต้องเฮ็ดให้จบ
แม่นเฮ็ดต้องเฮ็ดให้จบ ถ้าได้ขึ้นแล้วก็
คันว่าบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ด
มื้อนี้เอาตีได้ดีลูกพี่
แม่น
ฮะ
เอาตีได้จะจุตีได้
<laughs>
มีแต่ตีหัวเท่านั้นล่ะ
มุงหลังคาพร้อมเลยบ่
เมียแหล้วตีหัว
อันนี้ครับนี่
บอก
ครับ
พากันเรียนงานจังได๋ตี
พี่น้องครับ นี่งานปูนไม่เป็นเวลาจริงๆครับผม อยู่กับปูนแห้งบ่แห้งครับ ถ้าขึ้น โอ้
โอ้ยถอยไฟไปกินแล้วนะเอาหอยไว้เปียกสายมันกล่องอยู่นี่เปียกน้ำเดี๋ยวนี้เปียกน้ำ
อิหยัง สายยังพี่
สายไฟนี่ไหมเอามา
สายไฟ
สายไฟ
หอยเปียกข้างๆได้
จัดไปจัดไป
ใกล้โพด
ครับผมครับผมเปิดไฟครับผม ครับงานปั่นปูนเนี่ยครับรับประกันคุณภาพครับผม อืม
ไม่แตกไม่ร้าวไม่เอาเงินครับ
ครับไม่แตกไม่ร้าวมาเอาเงินครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง อยู่เขตลำปลายมาศครับผมถ้าผู้ใด อยาก ทำบ้านครับติดต่อมาได้เด้อครับผมพี่น้อง ครับ ราคากันเองครับผมคุยกันได้ก็ ติดต่อมาเลยครับผม
เซ็นได้ครับเซ็นได้
ครับ
เซ็นได้บ่มีตังค์เฮ็ดก่อนก็ได้
<laughs> พี่น้องครับ นี่แหละ ทำบ้าน
สร้างเล็กแกบ่ได้ว่าได้ ตอน ตอนพ่อค้าขายอัน
นี่ครับ นี่เราเปิดไฟเอาครับผมเปิดไฟทำครับทำงานครับเราต้อง
ขายอันนี้ก็ขายเป็ดไปก่อนเนาะเก็บเงินที่หลังเก็บเงินที่หลังก็เนาะ
ทำให้มันเสร็จครับรวดเร็วครับผมพี่น้อง
เป็ดแม่เบิดเป็ดแม่เบิดเป็ด
เดี๋ยวเกี่ยวเขาเรียก
เจ้าภาพเร่งก็เราก็ต้องทำให้ครับผม อืม
ช่างไม่ใหญ่แต่ทำงานเกินตัวใช่ไหม
เออ
<laughs>
ผมไม่เล็กนะครับ
จะทำงานเกินตัวเหรอ
เออ เดี๋ยว เฮ็ดไว้มอง
คมนะเนี่ยคำเนี้ย
ครับแบบบ้านหลังนี้ก็เป็นทรงโมเดิร์นครับผม ทรงโมเดิร์น เท่าไหร่หกสิบ กี่ตารางวา
สิบแปด
ตัวบ้านตัวบ้านมันห้าสิบหกตารางวา
ห้าสิบหก
รวมหมดมันก็
รวมตัวนี้ปุ๊บอยู
รวมมุก รวมมุก่
สามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา
ยังบ่รวมหลัง
เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาครับผม
หลังยังบ่รวม
เจ็ดสิบเจ็ดตารางวายังไม่รวมหลังบ้าน
ห้อง ห้องกว้างห้องกว้างสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรครับ อ่าพี่น้อง ราคากันเองครับผม
รวมของหลังอีแปดสิบ
เก้าสิบเก้าอะไรนะ
เก้าสิบเก้าเอาตีไปร้อยตารางเมตร
แต่บ้านทรงโมเดิร์นกำลังฮิตกันครับช่วงนี้
หนึ่งงานอ่ะ
มีแปดสิบอีกอ่ะ
หนึ่งงาน
โอ้
แต่งานเออจะสวยจะนั่นกันมันก็อยู่กับงานปูนเนาะ
ตอนนี้เฉพาะตัวบ้านมันเนี่ยเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตร
เจ้าของบ้านนี่ตอดอยู่เรื่อยเลยว่ะ
บ้านจะสวยมันก็
ต่อข้างหลังด้วยก็
ตอดมันพึ่งเลยว่ะ
ก็อยู่กับที่งานปูนขึ้นปูน
อยู่เก้าสิบเก้าตาราง
ฉาบปูนครับผม นี่ครับมาดูครับนี่
ขาดอีกหนึ่งตารางเมตรหนึ่งงาน
โอ้โหงานละเอียดครับผม ละเอียดครับ ฉาบปูนได้โอเคอยู่
ตีไปงานหัวอยู่งานปืนเนาะงานครัว
บ่นี่ เฉพาะตัวบ้านนี่หนึ่งงานนี่
โอ้หลังมาอยู่โอ้เอาที่เราพอ หลังอื่นเขาเฮ็ดกันแค่
ครับผมผู้ใดสนใจเฮ็ดบ้านก็ติดต่อมาได้เด้อครับผม
เจ็ดบ้านเป็นงานเหรอ
คุณอีกหลังนึง
เขตอำเภอลำปลายมาศครับผม
งานปูนหลังอื่นเฮ็ดกันแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละอันนี้เฮ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ช่วงโควิดผมก็เฮ็ดคือกันเฮ็ดบ้าน
อันนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะหลังเนี่ย
โอ้
คือเกือบร้อย
ต้องทำทุกอย่างครับผมพี่น้อง
อ่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วงานปูน
ยังได้แก
คุณคุณแอมหรือแอมเป็นล็อก
ก็คือบ่ฮู้สิไปไสเนาะต้องเฮ็ดงาน เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวครับผม
ไว้เวลากับภูมิเข้าบ้านบ่ได้
เอาถ้าเอาถ้าเป็นถ้าเป็นหลังเงินบ่เนี่ยบ่บ่ให้แกนั่นนี่เลย
ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปบ้านให้เบิ่งครับผมเวลาเสร็จ
นี่คือบ้านแกเลย
ออกออกมาสวยขนาดไหนครับผม
เอามีงานไว้
ครับผม
บอก
ต่อมาได้เลยครับ
เดี๋ยวเป็น